สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววาสนาธีรธารา นางสาวรังสินีพรหมสายคุ้มครอง เป็นผู้ดำเนินรายการและนางสาววิภาพรชมชนะชัย เป็นผู้ถ่ายทำรายการ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน สาขาการบัญชีชั้นปีที่สี่ ได้มาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับการทำหลังคาด้วยใบตองตึงนะคะ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพี่ธนาพรงามดีค่ะ เชิญค่ะ ตามนะค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธนาพร
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำหลังคาใบตองตึงนะคะ อันมีอะไรบ้างคะ
จะมีไม้ไผ่ ไม้ที่จักสานแล้วก็ไม้ไผ่ประมาณ จักสานมาแล้ว ให้มันเป็นได้รูปแบบอย่างนี้ ก็คือ ไป ไปเก็บใบตองตึงเนี่ยไปเก็บมาตอนที่มันหล่นไอ้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลของเก็บของมันก็คือเอามา แล้วมานั่ง
มานั่งประมาณนั้นมานั่งแล้วก็ทำให้อืม
ขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอน ทำเป็นขั้นตอน
ค่ะ
ค่ะงั้นเราลองมารู้จักกับขั้นตอนของการทำเลยค่ะ
แล้วมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมไม้แล้วก็ตอกที่เราตักนี่นะ
ค่ะ
มา แล้วก็ใบตองที่เราเก็บมาได้
อ่า
นี่นะคะเป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ แล้วนี่คือแบบสำเร็จนะคะ ที่เราได้เห็นเนี่ยคือทำมาจากปีก่อนนะคะ พอดีว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงอะค่ะ มันเป็น มันเป็นช่วงที่แบบ ฤดูร้อนนะคะ ที่เขาจะเก็บกันนะคะ ประมาณเมษมีนามีสานะคะ
เราก็เลยเก็บตัวอย่างมาให้พี่เขาทำขั้นตอนให้ดูก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
ตอนแรกก็เราก็เอาใบไม้ใบของตองตึงนี่มาพับเป็นครึ่ง แล้วก็วางลงไป พับครึ่งตรงนี้นะคะ
ช่วยดูนะ อ๋อเราต้องพับห่างเข้าด้วยอย่างเงี้ย
ต้อง อ่าต้องพับให้มันชิดกันหน่อยถ้ามันห่างนี่มันคือมันจะไม่ทำให้มันทน ถ้าเราพับให้มันชิดกันนี่มันจะทำให้ทนใช้ ใช้มุงหลังคาได้ประมาณสองปีหรือว่าสองปีครึ่ง
ค่ะ แล้วการทำหลังคาด้วยใบตองตึงนี่ดียังไงล่ะคะ
มันคือมันทำให้ มันดีอย่าง มันทำให้ เย็นก็คือว่ามันแตกต่างจากสังกะสี
ค่ะ
แล้วก็กระเบื้อง
ค่ะ
กระเบื้องเราต้องใช้ มันต้องมีเพดานแต่คือถ้าเราใช้ใบตองนี้เราไม่ต้องไม่ต้องมีเพดานไม่ต้องมีอะไรก็ได้ก็คือมันจะ
ค่ะ
มันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า
ค่ะ
อืม แล้วไม่ทราบว่าพี่ทำขายหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าว่างก็จะทำขายอยู่อะค่ะแต่นี่ยังไม่ว่างเลยทำงานอยู่
ราคานี่ขึ้นอยู่ที่ ยังไงคะ
ขึ้นอยู่กับหนาหนากับบางบางคนเขาจะใช้แค่ใบเดียวนะตองใบเดียวก็คือจะมาใส่แค่ใบเดียวนี่แหละ แต่ว่าเอาไป ปลูกอะไรก็ปลูกทำสวนทำอะไรเราก็ไปใช้เอาไป
อ๋อ
เรียกว่าไงอะ
คือถ้าว่าใช้ใบเดียวจะราคาจะถูกกว่าใบสองใบใช่ไหมคะ
จะถูกกว่า อ่าเอาไปห่มไอไปอันนั้นกับพืชผักได้
ค่ะ
อ่ามันจะทำให้เย็นแล้วก็ ตอนที่เราปลูกผักตอนแรกๆเราใช้ก้านใช่ไหม
ค่ะ
อ่าต่อไปเราก็เอาอันนี้ไปวางบนมันจะ
อ๋อ
ไม่ทำให้ผักตาย
ค่ะ
อ่า
ใบตองตึงนี่สามารถหาจากที่ไหนได้บ้างคะ
คือตามบนดอยที่มัน มันเป็น เป็นต้นของธรรมชาติที่มันมีบางที อย่างที่อื่นมันคือเชียงใหม่อะไรพวกนี้มันก็ไม่มี มันก็จะทำไอ้กับไอ้
ค่ะ
คาคานั้นมากกว่าแต่อันนี้มันจะมีพวก ภาคเหนือมากกว่าคือแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้ตาม
แล้ว อันคือจากที่เห็นนะคะคือเราต้องใช้ไม้ เนี่ยค่ะประมาณว่าประมาณว่าเย็บแล้วเราใช้ เชือกหรือว่าไหมไหมฟางเรานี่ไม่ได้เหรอคะ
ได้ค่ะคือตัวนี้ทำไม่ได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าใบมันใหญ่
แล้ววันหนึ่งเนี่ยจะทำได้สักกี่อันนะคะ
ประมาณร้อยกว่าแผ่นนะคะ
อ๋อร้อยกว่าแผ่น
ถ้าคนเก่งนะแต่มันคือขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็มากอะไรนะ
ค่ะ
แค่มีแค่นี้ก็ทำได้แล้วก็เอามาแช่น้ำแช่อะไรทำ ก็ได้แล้วสามารถทำได้แล้ว
แล้วทำไมเราไม่หาซื้อกระเบื้องแทน แบบ
แทนที่จะเสียเวลามาทำอย่างนี้ค่ะ
ประมาณค่ะ
แล้วขั้นตอน
ก็คือตอนอันนี้มันก็ไม่ได้เสียเวลามากแค่ตอนเช้าเราก็ไปเก็บ ประมาณกี่โมงอ่ะไปตอนเช้าห้าโมงอะไรพวกเนี้ยเราก็ไปเก็บ ตอนตีห้านะเก็บแล้วก็เออ
ค่ะ
มันก็แค่แปดโมงเราก็กลับได้นี่เราไปทำงานอย่างอื่นได้
อ๋อ ค่ะ
ตอนเรามาเย็บก็เย็บตอนกลางคืนก็ได้
พี่ธนพรคะคือต้องเก็บตอนเช้าๆเลยใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะต้องเก็บตอนเช้า
อ๋อ
ถ้าเราเก็บหลังจากนั้นล่ะคะมันจะเป็นยังไง
เลย มันจะกรอบอะค่ะเก็บ
อ๋อ
จะมาเย็บไม่ได้ แล้วก็เก็บตอนเก็บนี่แหละคือจะเอา
อืม แสดงว่าคือถ้าเราเก็บที่ใบที่แห้งจริงๆนี่คือเราเก็บมาแล้วก็ต้องมาแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะเพื่อที่
แช่ ค่ะ
จะได้ทำ ง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาแช่น้ำก่อน เอาออกจากน้ำแล้วก็มาเย็บเนี่ย ถ้ามีเวลาก็เย็บได้เลย
ค่ะอืม
จะประหยัดทั้งทุกอย่างเลย ก็คือถ้าเรามุงสังกะสีมุงกระเบื้องนี้ ต้อง ใช้เงินเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะ
อืมค่ะ
แล้วไม้ไผ่นี่คือซื้อเอาหรือว่า หาเองอย่างเงี้ยค่ะ
หาเองก็ได้ค่ะ ก็คือไปตัดเอาตามป่า ตามอะไรนี่เยอะแยะไปตาม บ้านนอกบ้านอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราไปตัดเอาหรือว่าเราจะซื้อก็ได้ที่เขาปลูก
ค่ะ
ถ้าที่มีคนปลูกก็เราไปขอซื้อเขา แต่มันก็
อืม
สักเล่มหนึ่งมันก็ได้เยอะแล้วอะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายในแพงไหมคะหรือว่า ยังไง
ค่าใช้จ่ายหมายถึง
ในการที่ต้นทุนที่จะทำทำงานหลังคา
อ๋อไม่ต้องใช้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
แค่เราไปเก็บมาเราก็มาเย็บได้แล้ว เราขอให้มีอุปกรณ์แค่นี้แหละ เราก็สามารถทำได้แล้ว
อ๋อ
เราไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย
ค่ะ
ถ้าเออเราไม่มีไม้ไผ่เราก็ไปซื้อเอาเล่มหนึ่งเนี่ย เราสามารถใช้ได้เป็น ได้เป็นร้อยแผ่นนั่น
อ๋อค่ะ
นะคะ
แล้วนี่คือ แล้วนี่คือรูปแบบที่สำเร็จของการทำหลังคาด้วยใบตองตึงนะคะ ซึ่งพวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ธนพรงามดีที่เสียสละเวลาให้ความรู้กับ การ ทำหลังคาใบตองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะ พวกเราก็ได้รู้จักกับขั้นตอน และวิธีการของการทำหลังคาด้วยใบตองตึงแล้วนะคะ ซึ่งใบตองตึงนะคะ ก็มีประโยชน์หลายๆด้านนะคะ ตั้งแต่รากจนถึงต้นนะคะ
เราสามารถใช้รากหรือว่าอะไรเอาไปทำสมุนไพรได้ค่ะ ส่วน ใบมันก็คือเราก็เอามาทำเป็นหลังคา ใบตองนี่ค่ะใบตองตึง
อีกทั้งยังสร้างรายได้ให้กับ ประชาชนหรือชาวบ้านที่ทำงานด้านนี้นะคะ อืม คืออยากให้ทุกคนนะคะ อนุรักษ์ไว้นะคะ ดิฉันก็ขอ จบการดำเนินรายการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ